สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องดอกแก้วนะคะ เดี๋ยวดอกแก้วจะพา ถ้าใครที่เพิ่งเคยเล่นเกมซากุระนะคะ เดี๋ยวดอกแก้วจะสอนการเล่นนะคะ เริ่มแรกแล้วก็มันจะมีเรียงกัน3ช่องนะคะ ตรงกลางนะคะ ให้เรากดข้างล่างค่ะที่มันเป็นรูปร่างเสื้อนะคะ แล้วก็รอค่ะ รอเสร็จแล้วมันก็จะมีรูปร่างอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ พวกนี้นะคะ มันก็จะมีพวกสีให้เราเปลี่ยนตามใจชอบนะคะ แต่ดอกแก้วจะเอาชุดนี้ค่ะ ต่อไปทรงผมก็จะเป็นทรงผมหลากหลายสี สีไหนก็ได้ค่ะ แต่ดอกแก้วชอบสีชมพูมากกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็จะกดนี่นะคะเพื่อนๆ มันก็จะมี3ช่อง เรากดช่องบนสุดนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ โฆษณาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็กดออกค่ะ กดกากบาทนะคะ แล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะมีข้างล่างสีชมพูให้เลื่อนๆนะคะ แต่เราไม่ต้องไปเลื่อนนะคะ เกมเขาจะเลื่อนเองนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีการสอนข้างๆด้วยนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เป็นรูปภาพ3อันนะคะ เขาจะสอนเรานะคะ การบินนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะแป๊บนึงนะคะ เราก็จะเข้าบ้านก่อนนะคะ เข้าบ้านแปลกระเป๋าก่อนไปเรียนนะคะ เราจะเข้าบ้านแปลกระเป๋าไปเรียนกันนะคะ เริ่มแรกมันก็จะมีตรงนี้ให้กดนะคะ และนี่ค่ะ นี่คือปุ่มเมื่ออยู่ใกล้ อันนี้คือต่อยนะคะ เขาจะต่อยเรากลับแล้วเราก็จะตายค่ะ อันนี้คือปุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย มันจะมีปุ่มใหญ่ๆอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเวลาเรากดจรวดปุ๊บ แล้วก็กดอันข้างบนเนี่ยค่ะ กดอันนี้ จากนั้นเราก็กดอย่างนี้ จากนั้นเราลงไปเอา นี่มันห้อง ลืมจำผิดค่ะ โทษทีนะคะ อาจจะเป็นห้องนั้นก็ได้มั้งคะ อ๋อ นี่ไงกระเป๋าเรา เก็บกระเป๋าก่อน อันนี้คือปุ่มเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ่มเก็บแล้วก็ อันนี้คือปุ่มเก็บนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ่มทิ้งนะ อ้าว ทิ้งไปทำไมเนี่ย เฮ้ย ประตู โทษทีนะคะ อาจารย์แล้วก็ปิดหน้าต่างก่อนค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เราทิ้งกระเป๋าไว้ข้างนอกนะคะ เราขอทิ้งกระเป๋าไว้ข้างนอกค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ เก็บ นี่ปุ่มเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ขยายเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือปุ่มเก็บ เราก็จะไปขับรถนะคะ ขับรถใหญ่ ขับรถยนต์ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรถยนต์นะคะ มันก็จะมีสีชมพูข้างล่างให้เป็นรูปศรนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นปุ่มใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ กด แล้วก็ไปกันเลยค่ะ เราจะถอยหลังก่อนนะคะ โอ๊ย ตายแล้วตาย เราจะต้องขับรถ ขับ นิดนึงนะคะทุกคน เราก็จะวางกระเป๋าก่อนนะคะ เราก็จะไปดูซิ นั่นมีผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนทำไงดีอ่ะ อันนี้คือเราแค่มาปรับความเข้าใจกับเขาเฉยๆนะคะ ต่อไปแล้วก็ออกจากร้านได้เลยนะคะ อันนี้เราแค่มาคุยกับเขาค่ะ อันนี้นะคะคือที่คุยนะคะ มันก็จะมีเครื่องหมายสื่อสารค่ะ รีบข้ามเครื่องหมายไปเร็ว ต่อไป ก็ เอาทุกคน กระเป๋าเราหายทุกคน ทำไงดีอะ ทุกคนกระเป๋าเราหายอะ คนกระเป๋าเราก็ไม่อยู่ทางนี้อะ เอ้า ทำไงดีอ่ะ งั้นเราจะต้องไอ้นี่แล้วแหละทุกคน เดี๋ยวขอขับรถเก็บก่อน ล้างหน้าก่อน จากนั้นก็กลับไปบ้านนะคะ กลับไปบ้านเรา อ้าว นี่มันบ้านของ อ๋อ นี่ไงบ้านเรานะคะ ประตูนี้คือประตูห้องเรา อ้าว งั้นเราไปกันค่ะ ไปยังที่เดิมนะคะ เราจะขับรถไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้ว ต้องวิ่งจากนี่ไปที่โรงเรียนอีกนานเลยทุกคน โอ้ยตายแล้ว ตาย ตาย นั่นไงรถเราเจอแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงโรงเรียนเราแล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ จากนั้นก็ขึ้นรถค่ะ จากนั้นก็ถอยหลังนะคะ ถอยหลัง จากนั้นก็ไปข้างหน้ากันค่ะ รอให้เขาผ่านไปก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะเหยียบเขาค่ะ หนึ่งทุกคน เรามาทางผิด ไปนะคะทุกคนเรามาทางผิดค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตรงไปต่อ เอ๊ะ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงจอดก่อน ดูก่อนว่า เนาะ ทางนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน อ๋อ นั่นไง นั่นไง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแล้วนะคะตะกี้ไปทางผิดค่ะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอนาน นี่นะคะทุกคน เราต้องจอดก่อน จอดเพื่อดูก่อนนะคะ ไม่น่ามีใครผ่านมา เข้าโรงเรียนเรา อ๋อ เดี๋ยวเราต้องตรงไปก่อนนะคะ อุ้ยตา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 ย เกือบแล้วไหมล่ะทุกคน เราต้องขับอย่างปลอดภัยนะคะ ไม่งั้นเราจะโดนตำรวจยิงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางนั้นกันนะคะ ไปจอดตรงนั้นกันนะคะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ให้มันใหญ่เกินไปนะคะ เอ๊ะจอดตรงไหนกันดีนะ เราจะไปจอดกันตรงนั้นนะคะ อ้าย แล้วก็ลงจากรถได้เลยค่ะ โอ้ยเสียดายวันนี้เผลอทิ้งกระเป๋าไปไว้ไหนก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปเราลงจากรถแล้ว เราก็จะ พยายามควบคุมเขานะคะ แค่เข้าไปแล้วก็ จากนั้นก็ไปคุยกับเขาก่อนค่ะ สวัสดีเขาก่อนนะคะ ทักทาย ทักทายก่อนแป๊บนึงนะคะ เอ้า เขาไม่ยอมมากับเรา งั้นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นชั้นเรียนกันแทนนะคะ เราจะไปขึ้นชั้นเรียนกันก็จะมีคนเยอะกว่านี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาเขาไปบ้านเรากันนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามให้เขาตามเรานะคะ เอาไปทางผิดอ่ะ เอ๊ะ มีคนมาหรือยังเนี่ย อ๋อ นั่นไง อ๋อ คนอยู่อีกอันนึงนะคะ นี่ห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวไปนั่งก่อนนะคะ เรานั่งเรียนก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ ครั้งนี้เดี๋ยวเรานั่งเรียนก่อนนะคะ เบื่อจังเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปให้เขาตามเราดีกว่า คนไหนดีนะ มีเต็มเลย คนนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรา อีไม่เอาอะ ปล่อยเขาดีกว่า
รุ่นพี่
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปคุยกับเขานะคะ อ้าว ต่อไป ต่อไปเราก็จะจับมือเขาเลยนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะพาเขาไปห้องน้ำหญิงนะคะ แล้วก็พาเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ อ้าว แล้วคือไปต่อยเขาอะทุกคน โอเคเขาหายโกรธแล้วนะคะ โอ้ยตะกี้เราเผลอไปกดขอโทษ ขอโทษ เราจะพาเธอมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะมีคนเห็นค่ะ เปลี่ยนตรงนี้แทนค่ะ มาดูนะคะ เราจะเปลี่ยนให้ดูนะคะ ดูนะคะ จากนั้น อ้าว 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 เพื่อน เพื่อน ขอ เฮ้ย ต่อยให้ตายตรงนี้เลย ให้ตายก่อน โอ้ย ต่อยเขาไม่สวยอ่ะ โอ้ย โทษทีนะคะ ต้องเริ่มใหม่เลยอ่ะ อุตส่าห์ งานเสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งเนาะทุกคน เอาใส่อย่างนี้แหละ แล้วก็เริ่มเลย เริ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ต้องรอโฆษณาก่อนนะคะ โอเค นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมหมดเลยค่ะ เขาก็จะสอนเราเหมือนเดิมเลยนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะไปเอากระเป๋ากันแล้วนะคะ เมื่อกี้เผลอทิ้งกระเป๋าไปหน่อยค่ะ ไปเอากระเป๋า แล้วเราก็จะไปเรียนกันนะคะ เราจะไม่เอารถไปแล้วนะคะ ครั้งนี้ถ้าเราเอารถไปแล้วเดี๋ยวเราจะไม่สามารถเอารถกลับคืนมาได้แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาอีกคนนึงค่ะ เอานั่นไงกระเป๋านะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเรียนกันนะคะ อ้าว เก็บกระเป๋าก่อน
แล้ว ท่านผู้ชมนะคะ รถที่ โง่มาก โง่ยิ่งกว่าควาย ท่านผู้ชม ใช่ไหม
มาผิดทาง เดี๋ยวเราจะไปควบคุมคนกันนะคะ เขาตามเรามาแล้ว โอเค ตอนนี้เขาตามเรามาแล้ว เราก็จะไปหาคนผู้หญิงคนต่อไป นะ โอเคค่ะ ขอลาตัวไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ